สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Bellini Bread and Bar ครับ วันนี้ผมจะพามากินพิซซ่านะครับ พิซซ่าฮาวายเอียนนะครับ แล้วก็
ใช่ก็เลยบอก
ครอสมูน แฮมชีสผักโขมนะครับ แล้วก็ ชานมไทยปั่นนะครับ นี่ครับ ผมอยู่ที่ร้าน Bellini Bread and Bar นะครับ นี่ครับ Bellini Bread and Bar นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสิริเวชครับ ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วนะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ วันศุกร์นี้แล้วครับ กับวันลอยกระทงนะครับ ใครจะไปลอยกระทงสะดวกลอยกระทงที่ไหน ก็ลอยที่นั่นเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามากินพิซซ่าฮาวายเอียนนะครับ แซนด์วิชคอสมูนแฮมชีสผักโขม นะครับ แล้วก็ชาไทยปั่น นะครับ นี่ครับ มื้อนี้จัดเต็มครับ นี่ครับมาแล้วครับผมกับ ร้าน Bellini ครับ
กำลังดีเลย
อันนี้ก็เป็นพิซซ่า
เดี๋ยวพี่ก็จะช้อนมาให้
อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชแฮมชีสผักโขม นี่ครับ
เรือไปอร่อย
โอ้ อันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนครับ แล้วก็ชาไทยปั่น
เบอร์ เปเปอร์
อืม
แล้วบริษัทจะคุ้มครองต่อ
ใช้ได้เลยครับ
อันนี้ต้องเอาเลขจริงๆมาคุยกันแมนไม่งั้นมันดูกันไม่ได้หรอก
นี่ครับ อันนี้เป็นพิซซ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮมชีสผักโขมแซนด์วิชครับ นี่ครับ หลายชั้นครับผักยากครับขนมปัง นี่ครับ แล้วก็มีครัวซอง นี่ครับ อันนี้ผักโขมแล้วก็แฮมชีส
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าสี่ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าสี่
อืม
แอนต้องเปลี่ยนทุนประกันเป็นสองแสน
ผักโขมอร่อย
ชำระเบี้ยไปประมาณยี่สิบก่อนแอนจะรู้ตรงนี้ตลอดเลย
ผักโขมอร่อยครับ ก็ พิซซ่าพิซซ่า นี่ครับ ผักโขม ชอบผักโขมอ่ะ
support เราเนี่ยอยู่ราวๆสัก สามแสนห้า ถ้าป่วยปีท้ายๆเหรอ เดี๋ยวถ้าป่วยปีแรกๆถ้าป่วยปีแรกแล้วทำไงคือจบเลยจ่ายจบเลยแล้วเราไปจ่ายอีกแล้วเนี่ยเหรอ
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ใช่จ้ะ คุณคิด ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้คิดกำไรขาดทุนเราก็คิดว่า worst case ที่สุดเราต้องคิดอย่างนี้แหละหรือแบบ worst case ที่สุดฉันจะ
พิซซ่า
บริษัทจะจ่ายเราเท่าไหร่กันแน่บริษัทจ่ายเราสามแสนก็โอเคก็ถึงประมาณสามแสน
แป้งนุ่ม ไม่กระด้าง
ถ้าไม่ป่วยถ้าป่วยในปีท้ายๆหรืออะไรก็ตามไม่รู้อ่ะจะประมาณสามแสนถ้าไม่อยากป่วยปีที่ห้าสิบแปดแปดสิบห้าเลยอายุแปดสิบห้าแล้วป่วย เราจะทำอะไร
นี่ครับชีสไอ้โครซอง กรอบมากโครซอง ผมถูกใจ นี่ครับ
ถ้าเรา worst case ที่สุดเลยเราไม่ป่วย
นี่ครับเขียวอีเลยครับผักโขม
หกแสน เนาะแล้วเราจะไม่ป่วยขาดทุนเหมือนกันอย่างสามแสนกว่ามันขาดทุนสามแสนความเสี่ยงของเราสูงสุด คือสามแสนสามแสนสูงสุดคือสามแสนที่เราจะต้องเสียให้กับบริษัท
นี่ครับพิซซ่า ถึงชิ้นสุดท้ายแล้วครับนี่ครับผมชอบตรงที่มีแฮมกับสับปะรด เนี่ยพิซซ่า วัตถุดิบหลัก
แน่นอน
พิซซ่าน่ากินก็จะกิน
เอาลงมาเลย
พิซซ่าน่ากินก็จะกิน หาไหม ขอบ พิซซ่าขอบที่หนึ่งครับ
โดนอะไรไม่รู้เอาแอร์ลองดูถ้าคุณประกันชีวิตเดี๋ยวแม่
ร้าน Bellini Bread and Bar พิซซ่า Hawaiian
เช้าเนี่ยฉันยัง
แซนด์วิช
เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนคู่รับผลประโยชน์แล้วเลยไม่พอให้แอร์
ผักโขม The best ครับ
เปลี่ยน